งานโบราณคดีครับไม่ได้ใช้เพียงแค่การคาดเดาหรือสันนิษฐานโดยปราศจากหลักฐานใดๆครับแต่ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ครับ ใช้การหาเหตุผลต่างๆ เพื่อเป็นการชี้นำความคิด ให้ค้นหาโบราณวัตถุได้อย่างมีเป้าหมายครับ ปากกานี้มันอยู่ยุคไหนนะ อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AC Career โตขึ้นผมจะเป็นกับผมมาวินภัทรพลหังสพฤกษ์ครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับอาชีพที่ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับกับอาชีพนักโบราณคดีครับสำหรับอาชีพนักโบราณคดีนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่เราต้องแค่ขุดพบหรือเปล่า เพราะว่าเป็นอาชีพที่ ใช้แค่ขุดพบเท่านั้น เมื่อเราพบกับโบราณวัตถุที่มีอายุเก่าแก่มากเราก็จะได้ชื่อเสียงรวมถึงหลักฐานเนี่ยเราก็แค่คาดเดาเอาหรือว่าสันนิษฐานเอาอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งผมจะบอกเลยนะครับว่า งานโบราณคดีครับทั้งในอดีตและปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะในอดีตนะครับ ต้องใช้การทำงานที่ทำงานโดยทีละขั้นตอน รวมถึงใช้ความเสี่ยงอันตรายในการทำงานมากเลยนะครับ ด้วยความที่เราต้องทำงานโดยทีละขั้นตอนนะครับ เหมือนกับการที่นักสืบเนี่ยใช้หาเบาะแสตัวผู้ร้ายครับ สังเกตได้จากนวนิยายและภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องนะครับ เช่น เรื่องอินเดียนาโจนครับที่เผยแพร่ในมุมมองของนักโบราณคดีครับที่เป็นตัวเอก ค้นหาโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าครับด้วยการผจญภัยต่างๆ แต่ความเป็นจริงแล้วครับ งานโบราณคดีครับไม่ได้ใช้เพียงแค่การคาดเดาหรือสันนิษฐานโดยปราศจากหลักฐานใดๆครับแต่ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ครับใช้การหาเหตุผลต่างๆ เพื่อเป็นการชี้นำความคิด ให้ค้นหาโบราณวัตถุได้อย่างมีเป้าหมายครับ แม้ว่างานโบราณคดีในนวนิยายและภาพยนตร์จะแตกต่างจากความเป็นจริงครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือความน่าค้นหาครับ รวมถึงสิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างมากมายครับ รวมถึงสิ่งที่เราได้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ชื่อเสียงที่เราจะได้ แต่ว่าเราจะได้ความรู้ครับที่มีประโยชน์ต่อตัวเรา และอดีตของมวลมนุษยชาติครับ สำหรับลักษณะงานของนักโบราณคดีเนี่ยเพื่อนๆก็คงอยากจะรู้ใช่ไหมครับนั่นก็คือศึกษารักษาอนุรักษ์แหล่งโบราณคดีต่างๆครับรวมถึงสำรวจขุดค้นแหล่งโบราณคดีครับเพื่อนำมาโชว์ให้ผู้อื่นได้รู้ครับว่าโบราณคดีแหล่งโบราณวัตถุนี้คืออะไรกันแน่ รวมถึงวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลให้ผู้อื่นได้รับรู้ครับเป็นรายงานต่างๆ หรืออาจจะทำงานอาชีพอื่นๆก็ได้ครับ เช่น ครูอาจารย์ หรือว่านักวิชาการรวมถึงมัคคุเทศก์ก็ได้ด้วยนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำงานของนักโบราณคดีครับแบ่งเป็น 2 สายงานด้วยกันก็คือทำงานในส่วนของออฟฟิศหรือทำงานในส่วนของ พื้นที่จริงครับ สำหรับ ทั้งสองส่วนครับก็จะมีสัดส่วนในการทำงานที่แตกต่างกันไปครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยในส่วนของออฟฟิศก็คือรับมอบหมายงานที่จะทำสำหรับขั้นตอนที่ 2 ก็คือเตรียมข้อมูลทบทวนวรรณกรรมต่างๆ ที่หลักฐานทั้งหมดที่เรามีครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมการสำรวจครับว่าจะสำรวจอะไรเตรียมข้อมูลแผนที่ต่างๆ ขั้นตอนต่อไปก็คือลงทำงานในภาคสนามเพื่อขุดค้น ถามข้อมูลในแหล่งชุมชนครับชุมชนพื้นที่เดิมที่เรารู้ครับด้วยการสัมภาษณ์พูดคุยต่างๆครับ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือขุดค้นสำรวจตามวิธีต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูลหลักฐานและชิ้นส่วนโบราณวัตถุต่างๆ หากเราขุดพบไม่ได้ภายในฤดูกาลเดียวเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ให้ชุมชนเนี่ยเก็บรักษาเอาไว้ครับแล้วในฤดูกาลถัดมาเนี่ยเราจะมาขุดรักษากันต่อครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือนำเอาโบราณวัตถุครับมาวิเคราะห์และสังเคราะห์ว่าลูกกลมๆอย่างเช่น ปากกาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าปากกาอันนี้อยู่ใน ยุคไหนครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือ วิเคราะห์และสังเคราะห์เขียนเป็นรายงานครับว่า มันคืออะไร รายละเอียดเป็นยังไงอยู่ในยุคไหนให้ ผู้อ่านเนี่ยได้รับรู้ครับ ความรู้ความสามารถที่ต้องเป็นนักโบราณคดีได้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยนะครับ ก็คือเราต้องมีใจรักในการเป็นนักโบราณคดีครับ มีความรู้ทางโบราณคดีครับ และมีความช่างสังเกตครับ อย่างเช่น เมื่อเราอยู่ในพื้นที่นั้นๆครับ จะมีส่วนของหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นดินหลาย ๆ พื้นที่ครับโบราณวัตถุต่างๆ ก็จะกระจัดกระจายกันอยู่หลาย ๆ ที่ครับเราก็ต้องรู้ให้ได้ครับว่า ลักษณะของชั้นดินเนี่ยเรามีโบราณวัตถุอยู่ตรงไหนกันบ้าง รวมถึงสืบค้นหลักฐานเป็นครับ สามารถเรียบเรียงพร้อมที่จะสื่อสารให้ผู้อื่นได้ฟังต่อครับ มีความใฝ่รู้ครับ พร้อมค้นคว้าที่จะค้นคว้าเพิ่มเติมครับ ไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว มีความเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเสมอครับ มีความซื่อสัตย์มีจิตใจอนุรักษ์ครับ มีคิดบวกต่อโบราณวัตถุต่างๆ ไม่นำเอาโบราณวัตถุมาใช้ในทางที่ผิดเช่นการค้าขายเป็นต้นครับ สำหรับโบราณวัตถุหรือว่าโบราณคดีเนี่ยเราสามารถนำมาโชว์ต่อได้ครับ ที่พิพิธภัณฑ์ก็สามารถที่จะเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รับฟังต่อได้เช่นกันครับสำหรับโบราณคดีมีหลายอย่างที่น่าสนใจมาก แต่วันนี้เอาเป็นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับสายการเรียนในมัธยมปลายเพื่อนๆก็จะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าเราจะไปต่อกันสายไหนดี ถ้าเราจะอยากเป็นนักโบราณคดีสำหรับนักโบราณคดีนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าสามารถต่อได้เลยตั้งแต่แผนวิทย์คณิตไปจนถึงแผนศิลป์ได้เลยครับ ส่วนสำหรับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราสามารถเลือกภาควิชาครับได้ที่คณะโบราณคดีครับ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายสาขาได้เลยนะครับ ก็คือสาขาวิชาโบราณคดีครับ ประวัติศาสตร์ศิลปะ มนุษยวิทยา ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส และสุดท้ายก็คือประวัติศาสตร์ท้องถิ่นครับ และที่ผมพูดไปเบื้องต้นก็คือการวางแผนสายการเรียนของนักโบราณคดีครับ รวมถึงวันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากติดตามข่าวสาร สายการเรียนของโรงเรียน Assumption ต่อ สามารถติดตามต่อได้ที่ www.assumption.ac.th รวมถึงวันนี้ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ Admission Premium รวมถึงเว็บไซต์ A-Chief ครับ
วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใน EP ถัดไป จะเป็นเรื่องอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊งแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ